สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธี ตั้งค่ารับนักเรียนอัตโนมัติในโปรแกรม Google Meet นะครับ เพื่อสะดวกในการเข้าเรียนของนักเรียนนะครับ แล้วก็คุณครูก็จะไม่ต้องเสีย เวลาหรือว่าเสียสมาธิในการสอนนะครับ พิมพ์ Meet เลยครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีนะครับ ปกติเราก็จะเข้าประชุมนะครับ ประชุมทันทีแล้วก็ ส่งลิงก์ไปนักเรียนนะครับ ส่งลิงก์กัน ส่งลิงก์สอนให้นักเรียนนะครับ copy ลิงก์ไปนักเรียน ส่งไปทางไลน์ก็ได้นะครับ เมื่อนักเรียนได้ลิงก์แล้วนะครับ นักเรียนก็จะกดเข้ามานะครับ เพื่อขอเข้าห้องนะครับ นะครับเห็นไหมคุณครูจะต้องมานั่งกดทีละคนทีละคนหรือว่าทีละกลุ่มนะครับ จะทำให้เสียสมาธิในการสอนนะครับ เดี๋ยวขอปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็เรามาดู วิธีตั้งค่าแบบอัตโนมัตินะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาใส่ส่วนเสริมนะครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าเรียนได้อัตโนมัตินะครับ มันก็จะมีโปรแกรมเสริมนะครับใน Google Chrome นะครับ ให้เราพิมพ์นะครับคำว่า Chrome Web Store ครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์ว่า Chrome Web Store นะครับ เราก็มาเว็บหน้าหลักครับ Chrome Web Store แล้วครับ ในนี้นะครับในช่องค้นหานะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Auto Admit นะครับ Auto นะครับ Auto Admit ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับ Auto Admit มันจะมีอยู่หลายตัวเลยนะครับ ให้เราเลือกตัวนี้ครับที่เป็นลูกศรสีเขียวนะครับ กดเลยครับ นะครับ ทีนี้มันก็ ถามว่าให้เรานะครับ เพิ่มใน Chrome นะครับ เราก็กดเพิ่มใน Chrome เลยครับนี่นะครับ เพิ่มเลยครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนขยายครับ เพิ่มเลยครับ นี่นะครับ พิมพ์เพิ่มในส่วนขยายเลยครับ ทีนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับ ที่แถบที่ข้างจิ๊กซอว์นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่จิ๊กซอว์ตรงนี้ครับ แล้วก็ปักหมุดไว้นะครับ ปักหมุดไว้ตรงนี้นะครับ Meet Auto Admit นะครับ ปักหมุดเลยครับ นะครับ ปักหมุดไว้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เรามาคลิกที่ รูป ที่เป็นตัวเสริมนะครับใน Meet นะครับ คลิกเลยครับ แล้วก็มาที่ตัวเลือกครับ นี่นะครับ มาที่ตัวเลือกนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ หน้า Admit ให้เขียนว่ายอมรับนะครับ เขียนว่ายอมรับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ดูทั้งหมดครับ ดู ทั้งหมดนะครับ แล้วอันล่างนะครับ admit all ก็ ยอมรับทั้งหมดครับยอมรับ ทั้งหมดนะครับ โอเคครับปิดไปเลยครับ ทีนี้นะครับเราก็ลองมา เข้านะครับเราลองมาเข้า Google Meet ใหม่นะครับแล้วก็ส่งลิงก์ให้นักเรียนดูนะครับนักเรียนก็จะเข้ามาได้แบบว่าครูไม่ต้องรับนะครับคือสามารถเข้าได้แบบอัตโนมัตินะครับ มา Google Meet เลยครับ นะครับ เริ่มประชุมครับ เริ่มประชุมทันทีครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะก๊อปลิงก์นี้ให้นะครับก๊อปลิงก์ตรงนี้นะครับให้นักเรียนเหมือนเดิมนะครับ ส่งให้นักเรียนในไลน์เหมือนเดิมนะครับ นักเรียนก็จะ ขอเข้ามานะครับ เดี๋ยวขอเข้าแป๊บนึงนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวขอปิดไมค์ก่อนนะครับ นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะ เข้ามาเรียนแบบอัตโนมัตินะครับโดยที่คุณครูไม่ต้อง มารับทีละคนทีละคนนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไปก่อนนะครับ นะครับคุณครูก็ลองไป ทำดูนะครับเพื่อจะได้สะดวกในการเข้าเรียนของนักเรียนนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ